ราคาควรจะกดลงเป็นแท่งแดงแต่เขาอะไรรู้ไหมครับดันเป็นแท่งเขียวสวนกับแรงขาย แรงขายปกติของมันธรรมชาติของมันต้องราคาร่วง แต่อันนี้ยันสวนเป็นแท่งเขียวแสดงว่าต้องมีคนควบคุมราคาแสดงว่าเขาควบคุมราคาด้วยนัยยะอะไรเราต้องอ่านให้ออกแต่ แรงขายเห็นไหมครับ ความปกติของการเก็บของก็คือแรงขายมากกว่าซื้อ ลองดูนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรในการเก็บของฟังไว้ก่อนนะเมื่อกี้ปล่อยของเนอะไหมครับมันจะเน้นในเรื่องโซนราคาต้องเอาว่าโซนบน จังหวะรอบเจ้าไล่ไปปลายแล้วก็ยืนปล่อยของที่ชัดเจนราคาหุ้นถูกทำมาแพงแล้ว นะครับและก็มีอยู่กฎข้อที่สี่ก็คือแนวต้านกรอบหรือยอดกราฟอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นกรอบบนเข้าใจไหมครับที่เป็นเส้นบนของราคาบนไอ้อย่างนี้เราเรียกว่าเงื่อนไขของการยืนอะไรปล่อยของแต่เงื่อนไขของการเก็บของจะต่างกันนะ เงื่อนไขของการเก็บของ เก็บของที่ดีที่สุดนะครับต้องเก็บของตลาดเงียบคือโซนล่างตลาดไม่เล่นแต่บางครั้งจังหวะเก็บของหน้างานที่บอกว่ากระแสมันได้เขาต้องเล่นต่อก็เป็นจังหวะเก็บของกลางทาง นึกออกใช่ไหมครับเก็บของกลางทางนึกออกไหมครับหรือพูดง่ายๆขโมยม้าตัวใหม่ก็ได้หรือว่าปล้นม้า เนาะทั้งๆตัวเองก็ไม่ได้ขี่หรอกแต่ปล้นคนอื่นเอามาสะสมไว้เรื่อยๆเพื่ออะไรอีกเอาไปทำต่อเพื่อเอาไปขายต่อที่มันจำนวนมากขึ้นอีกก็ได้ระหว่างทาง แสดงว่ามันจะมีเงื่อนไขโซนกลางโซนบน ที่ไม่ใช่โซนบนบน โซนบนบนก็คือกรอบบนแนวต้านยอดกราฟเป็นเรื่องของใคร นั่นการปล่อยของเป็นเงื่อนไขของการปล่อยของแต่เงื่อนไขของการเก็บของจะตรงข้ามกับอะไร เงื่อนไขของการปล่อยของเงื่อนไขของการเก็บของจะตรงข้ามกับเงื่อนไขของการปล่อยของ เนอะไหมครับ โซนกลางก็เก็บของกลางทางเพื่อรอขึ้นก็ได้หรือหุ้นขึ้นไปโซนบนแต่เห็นว่าจังหวะมันยังพอได้เขาก็ทำย่อลงมาเนอะไหมครับเพื่อเก็บของรอบสั้นๆแล้วก็ยิงขึ้นไปใหม่ก็ได้เห็นไหมครับโซนกลางก็เล่นได้โซนบนก็เล่นได้แต่ไม่ใช่โซนที่มันบนบนแปลว่าโซนบนนี่ครับนี่เอาง่ายๆโซนล่างโซนกลางโซนบน แต่โซนบนไม่ใช่บนบนนะครับโซนบนก็เป็นบนล่างที่ราคามันย่อลงมาเพื่อเก็บของเล่นสั้นแล้วยิงขึ้นไปใหม่ก็ได้แต่ถ้าเป็นโซนบนบนนะครับเจ้าไม่โง่หรอกที่จะมาเก็บแพงแล้วก็นั่นใหม่ไอโซนบนบนนะครับเป็นเงื่อนไขของการปล่อยของเท่านั้นแสดงว่าโซนกลางโซนบนแต่บนตอนล่างนึกออกไหมครับไออย่างเงี้ยยังเป็นการเก็บของได้อยู่แต่เป็นการเก็บของรอบสั้นแต่การเก็บของจริงๆต้องเก็บของตลาดเงียบแต่ตอนนี้โชคก็เอามาเอามาสอนอย่างให้เห็นว่าเก็บในแรงซื้อเก็บยังไงเก็บในแรงขายเก็บยังไง แล้วในเก็บในแรงซื้อมีเงื่อนไขอะไรเก็บในแรงขายมีเงื่อนไขอะไรเห็นไหมครับดังนั้นนะครับเราต้องเข้าใจเงื่อนไขแรกก่อนโซนกลางโซนบนที่ไม่ใช่โซนบนบนกับอะไร รอบไล่ราคาที่ยังปล่อยของไม่จริง อยู่ในช่วงไล่ราคาแต่เห็นแล้วว่ากระแสได้เขาก็จะอะไรรู้ไหมพักตัวพักตัวในจังหวะไล่ราคาแล้วก็เก็บของอีกนิดหนึ่งเขาทำกำไรรอบสั้นทั้งทั้งทุนเก่าที่ถูกยังมีเยอะอยู่เขาก็รู้สึกว่าถ้ามันทำกำไรได้เขาก็ต้องเอาทุกเม็ดเห็นไหมครับรอบไล่ราคาที่ยังไม่ปล่อยจริงหรือปล่อยของยังไม่หมด ก็แปลว่าเก็บรอบสั้นเพราะเห็นตลาดไปได้เห็นหน้างานแล้วว่ามันจะไปได้ไกลกว่าที่เขาคิดเขาก็เก็บรอบสั้นเพิ่มขึ้นอีกแสดงว่าเจ้าก็เก็บทุกเม็ดที่จะทำกำไรได้เช่นกันดังนั้นอย่าโลกสวยนึกออกใช่ไหมว่าเวลาเขาไล่ราคาแล้วเขาต้องปล่อยของหมดแสดงว่ามีการย่อพักฐานออกไซด์เวย์หรือเบรกหรือเคลียร์บนเคลียร์ล่างแล้วก็เก็บอีกรอบหนึ่งสั้นๆแล้วก็เอารอบสั้นที่เก็บรวมกับทุนเก่าที่ต้องการจะยกไปปล่อยด้วยมันมีกำไรเพิ่มขึ้นไม่มีใครจะปฏิเสธโอกาสที่จะทำกำไรขนาดนี้นะ มันทำกำไรได้ง่ายแสดงก็มีการเก็บรอบสั้นแสดงว่าในเงื่อนไขตรงนี้รอบไล่ราคาที่ยังปล่อยของไม่จริงหรือยังปล่อยของไม่หมดก็ได้กับอะไร ราคาหุ้นแพงแต่เห็นกระแสว่า สามารถที่จะทำราคาให้แพงขึ้นได้อีกกำลังไล่ราคาขึ้นมาแล้วนะครับว่ามันเริ่มแพงแล้วน่าจะยืนปล่อยของแต่เจ้าเห็นว่า เฮ้ย กระแสแรงว่ะราคาน่าจะไปได้อีกนะครับเจ้าก็ทำย่อนะครับเพื่อเก็บของเพื่อเข้าเงื่อนไขในข้ออะไร ข้อหนึ่งกับข้อสองเห็นไหมครับแล้วมาเป็นข้อสามเข้าใจไหมครับ เพื่ออะไรรู้ไหม เอาเก็บของแล้วก็มาไล่ราคาให้ไกลแสดงว่าหน้างานจริงแผนการเป้าหมายของเจ้าก็เปลี่ยนแปลงได้เช่นกันอยู่ที่ว่ากระแสเกินความคาดหมายหรือกระแสต่ำกว่าความคาดหมายกระแสต่ำกว่าความคาดหมายก็ปล่อยยกราคาไม่ไกลปล่อยเร็วกระแสเกินความคาดหมายยกราคาไกลและไกลกว่าที่คาดหวังเอาไว้ด้วย อันเนี้ยหน้างานจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ แต่ข้อที่สี่สำคัญมาก การเก็บของส่วนใหญ่ย่อลงมายืนยืนจะเป็นแนวรับหรือกรอบล่างเห็นไหมครับกรอบบนล่างก็คือกรอบบนก็จริงนะก็เป็นกรอบกรอบบนที่ย่อลงมาแตะนึกออกไหมครับเพื่อพักแล้วก็ดันขึ้นไปใหม่หรือโซนกลางก็ได้เพราะมันมีคำว่าตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหมครับ แต่เน้นๆคืออะไรนะครับกราฟที่กำลังขึ้นเขาจะไม่เก็บของตรงยอดเขาจะเก็บตอนที่มันย่อลงมายืนหรือไม่ก็ย่อลงมานึกออกไหมครับไอ้อย่างเงี้ยเก็บของรอบสั้นที่จะทำต่อแต่กระแสหุ้นวัดแล้วจะต้องมีอะไรตลาดนิยมนะเห็นไหมครับแนวรับกรอบบนล่างหรือเบรกด้วยแรงซื้อหรืออะไรรู้ไหมครับราคากราฟที่กำลังร่วงมาแล้วมีแรงซื้อดันกลับ แรงซื้อดันกลับเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมแรงเทขายน้อยเจ้าก็วัดแรงซื้อเข้าไปดันเมื่อแรงซื้อเข้าไปดันแล้วหุ้นเริ่มกลับตัวนะเม่าก็จะมาแห่ซื้อเห็นไหมครับแสดงว่าไอ้จุดตรงนี้เป็นจุดกลับตัวมันเลยเกิดเป็นแนวรับใหม่ขึ้นมาด้วยก็ได้ที่เราเรียกว่าเขียวเบรกและเขียวย้ำ แสดงว่าหน้างานเราต้องอ่านให้ลึกแต่ตอนนี้กำลังจะพูดถึงหัวข้อที่ว่าความผิดปกติเพื่อเก็บของความผิดปกติเพื่อปล่อยของที่เราดูจากแรงซื้อหรือแรงขายว่าอันไหนมันมากกว่ากันแล้วมันสวนทางกับแรงซื้อแรงขายมันจะกลายเป็นว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นผิดปกติอย่างเก็บของผิดปกติอย่างปล่อยของแต่กรณีนี้เป็นความผิดปกติของการเก็บของเห็นไหมครับ จะเน้นอะไรย่อลงมายืนย่อลงมาเป็นแนวรับย่อลงมาเราเรียกว่ากรอบล่างเห็นไหมครับหรือย่อลงมาแล้วมีแรงซื้อกลับจุดกลับก็คือแรงซื้อเข้ามาดันไม่ให้ราคาลงก็เปรียบเสมือนจุดกลับตัวเห็นไหมครับอันนั้นเราก็กลายเป็นแนวรับสำคัญขึ้นมาอีกด้วยแสดงว่าสี่ปัจจัยตรงนี้ถ้าอยากจะดูว่าผิดปกติที่เกิดขึ้นเป็นการเก็บของหรือไม่ถ้าเป็นการเก็บของเข้าเงื่อนไขตรงนี้ไหมแสดงว่าอะไรถ้าผิดปกติที่ผิดปกติล่ะ จะสวนกับเงื่อนไขนี้เดี๋ยวโชคจะอธิบายให้ฟัง ดังนั้นเห็นยังว่าผิดปกติเพื่อเก็บของและผิดปกติเพื่อปล่อยของมันสำคัญมากต้องอ่านให้ได้โชคแค่ต้องการจะบอกพี่ว่าแท้จริงแล้วนะครับปกติอะแรงซื้อเยอะ ต้องเกิดเขียว แรงขายเยอะต้องเกิดแดงนี่เป็นความผิดปกติไอความปกติตรงนี้นะครับเมาก็รู้ตลาดก็รู้ผู้เล่นนักลงทุนทุกคนรู้หมดในตลาด เป็นปกติแต่คนไม่ค่อยสังเกตว่าทำไมแรงซื้อเยอะแต่เกิดแดงทั้งๆแรงซื้อเยอะปกติมันต้องเขียวแต่เกิดแดงเขาซ่อนนัยยะอะไรหรือเปล่า ปล่อยของหรือไม่เห็นไหมปกผิดปกติเห็นไหมครับกับ แรงขายเยอะ แต่กราฟต้องแดงสิถ้าเป็นปกติแต่นี่แรงขายเยอะกราฟกับเขียวสวนทางแสดงว่ามีคนตั้งซื้อหรือเก็บของหรือไม่แสดงว่าผิดปกติในการเก็บของตั้งซื้อผิดปกตินะครับผิดปกติเก็บของในการตั้งซื้อผิดปกติในการปล่อยของ นึกออกใช่ไหมครับในการปล่อยของตั้งขายอย่างเงี้ยเราก็ต้องมองด้วยถ้าเรามองออกนะครับเราจะเก่งกว่ารายย่อยทั่วไปในตลาดระดับหนึ่ง แต่วันนี้จะยกอีกระดับหนึ่งให้เห็นว่าเวลาคนเก่งๆเขาเล่นกันเขาจะมองได้ว่าความผิดปกติแล้วนะครับ มันยังมีความผิดปกติที่ผิดปกติยิ่งขึ้นอีก เพราะความผิดปกติพวกนี้มันจะมีเงื่อนไขโชคให้แล้วนะไงว่าความผิดปกติที่เก็บของมีเงื่อนไขอะไรความผิดปกติเพื่อปล่อยของมีเงื่อนไขอะไรแต่ผิดจากเงื่อนไขตรงนี้มันจะกลายเป็นความผิดปกติที่ผิดปกติเดี๋ยวพี่จะรู้เองว่าคืออะไรนี่ไงหัวข้อที่โชคต้องการยกตัวอย่างให้เห็นวันนี้ ความผิดปกติที่ผิดปกติ เมื่อกี้เราเรียกว่าผิดปกติเพื่อปล่อยของกับผิดปกติล่าสุดที่อธิบายเพื่อเก็บของที่มันมีเงื่อนไขรองรับแต่คราวนี้เป็นความผิดปกติที่ผิดปกติ อันนี้อธิบายให้ลึกนิดหนึ่งก่อนนะว่าทำไมเจ้าใช้ความผิดปกติที่ผิดปกติเพราะเม่าไม่เคยสังเกตรายย่อยไม่เคยสังเกตเพราะรายย่อยและเม่านะครับจะถูกเราเรียกว่าไซโคจิตหรือหรือจิตวิทยา ของเจ้าเหลี่ยมเจ้าเข้าเล่น พี่ครับฟังตามโชคก่อนเทคนิคเจ้าในการเล่นจิตวิทยา ทางด้านสัมผัสการรับรู้ของเม่า ย้ำนะเทคนิคเจ้าในการเล่นจิตวิทยาทางด้านสัมผัสการรับรู้ของเม่า สังเกตไหมในตลาดจะใช้อยู่สองปัจจัย แต่งเสียงกับแต่งภาพ จำไว้นะแต่งเสียงนึกออกไหมครับได้ยินด้วยหูแต่งภาพได้เห็นด้วยตา จำเอาไว้ให้ดี แต่งเสียงได้ยินด้วยหูคือการปล่อยข่าวให้ได้ยินให้หลงเชื่อด้วยความโลภ เห็นไหมครับเนี่ยเราเรียกว่าแต่งเสียงก็คือบอกชื่อหุ้น cheer up อะไรข่าวต่างๆเซียนเข้าเจ้าของข่าว inside อย่างนี้เชื่อถือได้เข้าซื้อเถอะเขาจะอย่างนั้นเอาความโลภมาหลอกล่อทางนั้นเลยเพราะมันคือ money game เกมการเงินไว้ใจใครไม่ได้นึกออกไหมครับเรื่องเงินเงินทองพี่น้องยังฆ่ากันตายดังนั้นนะครับเกมการเงิน money game ตรงนี้นะครับมันไม่มีคำว่า จงรักภักดีซื่อสัตย์รักกันและคุณธรรมก็อย่างที่โชคเคยบอกไงว่าในเกมการเงินหรือ money game ไม่มีพูดง่ายๆไม่มีพระเจ้าในอเวจีนะ